ไม่มีเน็ตแล้วมันวิ่งได้ไง
อยู่ตรงไหน
ตอนนี้อยู่ที่วัดสว่างอารมณ์นะผู้ชมวัดสว่างอารมณ์แถวนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะ หลวงพ่อท่านลงยันต์นะครับให้กับลูกศิษย์ลูกหาที่มารอตั้งแต่ช่วงเที่ยงแล้ว นะครับถึงกลางคืนเนี่ยนะพอดีท่านมีภารกิจนะครับแล้วก็มาถึงยันกลางคืนเนี่ยคนก็ยังรออยู่นะรออยู่นะผู้ชมรออยู่
ไปอยู่นู่นนานแล้วเหรอ อ๋อ
เพราะว่า ลงยันต์หลังมือ ก็เป็นการหลวงพ่อเขียนยันต์ ที่หลังมือ เปิดฟ้าเปิดดินเปิดเมืองบาดาลเปิดเส้นวาสนา เปิดดวงมหาเศรษฐี แก้ได้กันได้เสริมได้ แก้ได้กันได้เสริมได้ นะครับวิธีนี้ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ ท่านใดเชื่อและศรัทธาก็ขอเชิญมาเข้าร่วมพิธี นะครับสำหรับพิธีลงยันต์หลังมือ
ทำไม อารมณ์ไม่ถูก
ตายไปใจมาเลย น้ำลาย ทำอะไรทำอะไรแช่ง มาที่ครับผม พ่อแม่ลูก อยู่นานเลยเหรอ โอ้ เป็นน้ำลายสาแข็งแรงแข็งแรงแข็งแรงทำอะไรแช่งให้รวย อยู่ตรงไหน อยู่น้ำลายสาทำอะไรทำอะไรแช่งให้รวย อยู่ตรงไหน อยู่เรื่ององค์เดียว ของเรา30ทำอะไรทำอะไรแช่งให้รวย เอาเดี๋ยวนี้ อยู่ปลายฝาย มานี่ด้วยเหรอ ฮะ ปรมาจารย์เลยเหรอ รุ่นปรมาจารย์เลยเหรอโอ้ เอาโชว์ลูกโชว์ อ้าวถ่ายรูปหน่อยจะเดินทางไปเยอรมัน เอาอาม่าไปด้วยดิ อ๋ออาม่าอยู่นู่นเหรอ อ๋ออเมริกาด้วยเหรอโอ้ อาม่าแข็งแรงแข็งแรง มาตื่นน้ำรุ่นที่5
ขอบคุณค่ะ
เดินทางปลอดภัยแข็งแรงแข็งแรง
ที่อเมริกา
ก็ แรงนะน้องแรง อยู่แถวไหน
นะ
ขยับมานี่แล้วก็เดินไม่ต้องเดินมานั่งนี่ เอาใครเบอร์ไหนมาเดินมานั่งก่อน
นี่อ่านอยู่เหรอยังไม่เจอเหรอ อะไรขอเลย เดี๋ยวไป หลวงพ่อเจิมโทรศัพท์ให้เขายังไม่ได้เจิมยื่นไปที่โต๊ะตั้งไว้ที่
มีลายสัก
เดี๋ยวท่านก็เจิมให้ยื่นมา
มีอะไรทำอะไรแจ้งให้ดู
เอายื่นไปครับยื่นไปโอเค โอเคเนาะโชคดีโชคดี ทำงานไม่มอง
ฝันตั้งแต่2 ทุ่มเนี่ย
บอกทำงานอย่างเดียว
ฝันเห็นหลวงพ่อเจิมมือให้เป็นแม่ค้าลอตเตอรี่อยู่ไหน
ไม่มันหลบเลยไปแล้วไปเถอะไปทั้งแผง
ฝันหลวงพ่อแป๊ะ ลงยันหลังมือให้แล้วก็มาเลย มาที่เลย มาแล้วไม่เจอ ขอให้โชคดี
อันนี้อยู่ที่วัดสว่างนะเกี้ยชุดเกี้ยที่เขามาจากต่างประเทศนะเขามาลงยันนะมาจากอเมริกา
ฝันเห็นหลวงพ่อมาแล้วไม่เจอก็เลยมาใหม่
นะครับ
โชคดีเป็นพ่อค้าขายลอตเตอรี่
อันนี้เขาฝันนะฝันว่ามาหาหลวงพ่อแป๊ะ
จังหวัดไหน
นะขอบคุณนะมิสเตอร์100 กว่าที่ท่านดูอยู่นะผู้ชมนะตอนนี้อยู่ที่วัดสว่างอารมณ์ท่านผู้ชม
เบอร์ ประจำเมืองรายในเมืองอะไร
วัดสว่างอารมณ์อยู่ที่แถวนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
อ๋อเชียงของ
นะจะบอกให้
เป็นลายสัก
เป็นบรรยากาศที่วัดสว่างอารมณ์นะหลวงพ่อ ท่านเมตตานะลงยัน ให้กับหลายคนหลายท่านที่มาหล่อนะมาหล่อแล้วก็ถือว่ามางาน ท่านก็เมตตาให้
พ่อค้าลอตเตอรี่ขายหวย
ทักทายนะทักทายทุกคนครับใครที่เข้ามา
เขาไม่แข็งแรง
สีชมพูได้ไหม สีชมพูได้ อะไรโอ้ลำดาที่ไหน
ลงอะไรเนี่ยทำอะไรแจ้งมาด้วย
ปวดหัว
มันไม่รู้
อยู่ไหนนะ
อันนี้ก็ไม่ได้นะอยากแบ่งที่ร้อง
บ่อพลอยนี่คนจากบ่อพลอยเหรอ คนบ่อพลอยคนทำงานสมุทรปราการการก็ไกลเลยบ่อพลอยไกล
ตอนเด็กร้องเลยก็ได้นะ ร้องเลย
เออ
ท้องด่านป่าวะ
นี่
โผล่ปุ๊บปล่อยลมเลย
คุยกับหัวหน้าผมแล้ว
ถึงว่า ท้องด่านนะไม่ใช่ท้องด่าน
โอ้มีอะไรวะ
หนองลีหลุมลังหนองปือ
ค่าคุ้มครองเนี่ยนะมา วันนี้
นั่งเดินเลย
เมื่อเปิดเกม
2 ปี
เจ้าถิ่น
เอ
2525 เอ้ย 2522 2521นี่ครับ
อ นี่ก็คุ้มครองนะผู้ชม
อยู่ที่ไหนเนี่ย ไหน ผู้ใหญ่บ้านด้วย
เมื่อกี้เสือให้เขาเดินสะดวก
ว้าวผู้ใหญ่ลูกบ้าน
โอ้โห
ดูแลลูกบ้านเยอะ
อันนี้ลูกน้องกำลังนกอ่ะ
แข็งแรง
มันต้องตัดสินตลอดชีวิตด้วยนะ
พี่ไปแล้วเหลือรอลูกน้อง
นะ
เรียกพระ
ก็วัดอะไรกัน เรามาวันนี้ พูดตรงๆ มีอะไรปรารถนาอะไรปรารถนาอะไรขอให้สำเร็จสำเร็จรวยรวย ของพ่อนะ
โดดลงเลยว่าไอ้คนทำนี่ก็ทำสูงมันนะเดี๋ยวต้องเลื่อยออกครึ่ง
โอ้โห สูงสูง
นะสูงไป สูงไปก็ ลงยาก นั่นน่ะค่อยๆ เออ
ที่นี่
โยกเยกไปโยกเยกมา เดี๋ยวมาครับ ขอพักครึ่งเวลาครับไปนะ
ร้านวันจ้าร้าน
นะ อย่าช้าอย่าช้า ตอนนี้อยู่ที่ วัดสว่างอารมณ์นะผู้ชมนะหลวงพ่อแปะท่านลงยันตอนนี้ตอนกลางคืนวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะท่านไม่สะดวกนะผู้ชม มีภารกิจหลายอย่างแล้วท่านก็เลยไปภารกิจหลายอย่างที่วัดไร่ขิงนะกลับมานะ ท่านผู้ชม นี่คือบรรยากาศที่วัดสว่างอารมณ์นะผู้ชมนะ ในแถวนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม โอ้3,800ครับผมไลค์3,800แล้วมี การแข็ง
ใช่ไหมครับ พี่นี่คนแล้วอีกกับอีกพี่อีกคนใช่ไหมคนละนี่กับแม่ยุพินใช่ไหม ไม่ใช่ใช่ไหม อะไรนะ
ลงให้ดู
อ๋อ
ลงเรื่องของการเอามาเจิมป้ายด้วย ไม่ใช่ว่า ขอที่โทรมาจะเจิมป้าย ก็ลงยา ทีเดียว ก็สำหรับบางองค์บางท่านนะ โดยเฉพาะเรื่องการเจิม อันนี้ก็เป็นพิธีเขาว่าลงยันหลังมือลงยันหลังมือ ก็จะมีคำว่าลงยันหลังมือก่อนที่จะมีลงยันหลังมือก็จะมีพิธี สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาสาน้ำตาเทียน ถ้าลงยันหลังมืออย่างเดียวก็ทำบุญท่านละ200 บาท
หัวข่าวหน้าห้องน้ำเลย
ท่านละ 200 บาทมีกำไร1 เส้น
โดนมาจริง
มองกำไรแล้วก็ลงยัน จากส่วนท่านที่เข้าพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาสาน้ำตาเทียนก็ทำบุญ 1,000 บาท จากได้เข้าพิธีสาน้ำตาเทียนก่อน เสร็จแล้ว จากโยมก็ได้รอลงยันก็ได้สิทธิได้ลงยันหลังมือสองข้างสองข้างได้กำไรสองเส้น
โถเชษบอกแล้วมัน
นะครับได้กำไรสองเส้น
มันเรียกเชษแล้ว แล้วเขาก็เรียกเชษมาแล้ว
แล้วก็จะได้รับเหรียญเป็นเหรียญหลวงพ่อแป๊ะ มอบให้1 เหรียญ
พี่ก็
บรรจุในกล่องสุ่ม แล้วแต่ว่าท่านจะได้รุ่นไหนรุ่นไหน มี รุ่นเจ้าสัวรุ่นเจริญพรรวย
รถจะเป็นแสน
รุ่น รวยสุดๆพญาเต่าเรือนพญาเต่าหับ
นี่พระ พี่ต้องตีกุ้งเจ
นะหรือจะเป็นรุ่น พัดยศ
ผมมีบ้าง
นะ หรือจะเป็นรุ่น
เอาแกก็เอาพี่เชษหิ้วไปดิ
รวย
โอ้โห
เป็นหลายรุ่นอันนี้ก็แล้วแต่ว่าท่านจะได้เหรียญรุ่นไหนรุ่นไหน
แก
ก็มอบให้เป็นที่ระลึก
แพงป่ะ
นะเพราะ
เออ
ถ้าทำบุญ 1,000 บาท ไม่อยากให้โยมนะบอก 1,000 บาท อันนี้ก็ 1,000 บาทก็เหมือนว่า ถ้าเราพูดกันภาษาง่ายๆก็เหมารอบเลย ได้เข้าพิธี ได้เหรียญได้กำไรได้ลงยันต์ หลวงพ่อลงยันเสร็จแล้วกลับบ้านได้เลย นะ ลงยันหลังมือ ก็ถือว่าเป็นความเชื่อ เป็นความเชื่อนะเป็นความเชื่อความศรัทธา นะคำว่าลงยันหลังมือ เปิดฟ้าเปิดดินเปิดเมืองบาดาลเปิดเส้นวาสนา เปิดดวงมหาเศรษฐี แก้ได้กันได้เสริมได้ แก้ได้กันได้เสริมได้
เปลี่ยนใหม่
พิธีนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ
ต่อผู้ชมต่อนิดนึงนะ
ถ้าใดเชื่อ
ยังอยู่
และศรัทธาก็ขอเชิญมาเข้าร่วมพิธี อย่างเช่นในค่ำคืนนี้
ประคองมาหน่อยประคองมาหน่อย
ทุกคนก็บางคนบางท่านก็มาครั้งแรกเลย หลายคนหลายท่านเลยนะ ที่ได้สอบถามเบื้องต้นบางคนก็มาเพิ่งมาครั้งแรก
ทักทายนะผู้ชมนะตอนนี้อยู่ที่วัดสว่างนะผู้ชมนะขอบคุณมาก
บางคนบางท่านก็มา
ที่ follow ไป
หลายครั้งแล้วมาลงยันหลังมือ
5,000 user แล้ว
แล้วก็ มีประสบการณ์ต่างๆประสบ
คือน้ำลายสาม
เนี่ย
ความสำเร็จด้านต่างๆบางคนก็เรื่องหน้าที่การงาน
ขึ้นไป 4,000 กว่า
บางคนบางท่านก็อาจจะเป็นเรื่องโชคลาภ
นะท่านผู้ชมขอบคุณมากนะผู้ชมนะที่ตอนนี้อยู่ที่วัดสว่างอารมณ์นะ
ก็แต่ละคนแต่ละอย่างก็แต่ละท่านก็มีเรื่องประสบการณ์แตกต่างกัน
แค่แถวนครชัยศรีนี่หลวงพ่อแปะนะตัวจริงเสียงจริง นะครับเดินหน้าไปเลยนะ
ที่ได้มาลงยันหลังมือกับหลวงพ่อแป๊ะ
ตัวจริงเสียงจริง นะ นี่แล้วสบายใจนะอายุท่านได้แล้วก็
โยมจะถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปส่งกล้องส่งโทรศัพท์ให้เจ้าหน้าที่นะ
นะเป็นเกจิรุ่มแม่นครชัยศรีนะ
ถ่ายรูปถ่ายรูปแล้วส่งกล้องส่งโทรศัพท์ให้เจ้าหน้าที่
จังหวัดนครปฐมนะผู้ชม
อ๋อ
มีเจ้าที่ของวัดนะคอยเก็บค่าถ่ายภาพเก็บค่าถ่ายภาพให้
ที่ใหญ่
แต่ถ้าโพสและแชร์เช็คอินนะรับของดี รับของดีจากเจ้าหน้าที่ได้เลยนะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เอาโทรศัพท์มา
ผู้ใหญ่รู้สองพี่น้อง
โยมโพสเช็คอินรับของดีนะครับ
เป็นน้ำลาย30ทำอะไรทำอะไรจ้างเลย
เป็นหลวงพ่อแปรวัดสว่างอารมณ์ท่านผู้ชม ชี้ทำไมงง นะคนชอบ
สี่คน น่าจะสี่คน
เวที เวทีเท่าไหร่10 คน
อ่ะ
5 11 12 สองแถว
ฮะ
แป๊บเดียว
ทำตรงนี้เลย
มี คอเซนเตอร์
ใช่
เดี๋ยวนี้ <laughs> ผู้จับแต่คอมเมนต์เรา
แป้ง <coughs> นี่มันเป็นแป้งนะไม่ได้เป็นพิษต่อร่างกายเนาะ เป็นแป้งเจิม
นี่ก็ แป้ง เป็นแป้งเจิมแต่กว่าจะสูงจะตั้งชั้นเนี้ย ใช้เวลานะเป็น10 ปีนะเป็น10 ปี และเป็นพระนี่ก็ถือว่าสุดยอดพุทธคุณ
ถูกก็มันสะสมไหม
เจิมทีก็ท่องคาถาท่องอะไรต่างๆเนี่ยเจิมทีเจิมทีเจิม
ละลาย
เราลงด้วยกะลา
ที นะไม่รู้กี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นกี่แสน
มันเป็นมันขาย มันไม่ใช่ผงข้างในมันเป็น
ก็ถือว่าเนี่ย แป้งเนี่ยถือว่าเป็นแป้งเสกแป้งมงคล
ใช่ ใช่มันก็เลยนั่นไปขึ้นไปไง
บางองค์บางท่านเห็นหลวงพ่อแป๊ะขันหมาก แต่นึกในใจหลวงพ่อปูนมาเจิมหรือเปล่า ปูนเนี่ยมันเจิมไม่ได้มันกัดผิวหนัง
คืนน้ำลาย 30ทำอะไรทำอะไรช่าง
แต่แป้งเป็นแป้งเสกแป้งมงคล เป็นแป้งแดงๆ เจิมแป้งแดงๆมีฤทธิ์มีเดชมีอำนาจมีวาสนา เจิมแล้วรวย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 ประสบความสำเร็จสมปรารถนา
อาชีพ
เห็นเจิมแป้งแดงๆ
นักศึกษา ปริญญาเลย
สาธุนะสาธุทุกคนครับตอนนี้อยู่ที่วัดสว่างอารมณ์หลวงพ่อ
อายุเท่าไหร่
ท่านเจิมแป้งมงคลให้ นะ ใครที่ดูคลิปต่างๆตรงนี้ก็ตามท่านผู้ชมนะให้หลวงพ่อแป๊ะท่านอวยพรให้มีความสุขแล้วก็ร่ำรวยเงินทองไม่เจ็บไม่จนนะ
เติมน้ำลาย 30
อะไรที่ไม่เจ็บไม่จนเนี่ยดีหมดท่านผู้ชมนะจริงๆ เพราะ ไม่เจ็บไม่จนก็มีแต่รวยกับรวยนะ หลวงพ่อแป๊ะเนี่ยท่านเป็นเกจิสายนี้เลยนะสายนครชัยศรี นะครับถ้าคนไม่รู้จักนะถ้ารู้จักทุกคนอ่ะคนไหนไม่รู้จักจะไม่มีนะจริงนะเพราะท่านเป็นสายขลัง
เป็นทะเลไหม
สายขลังสายปัง
อยู่ไปวัดอะไรนะ
นะครับ
เติมน้ำลาย30ปรารถนาอะไรปรารถนาอะไรช่าง
เราก็ยังครับเชิญครับ แฟนไม่เจิมเขาไม่เจิม มีแขกตึงสองข้างครับ เดินหน้าอีกนิดนึง ตลบไปนิดนึง
โยมจะเก็บภาพถ่ายภาพนะส่งกล้องส่งโทรศัพท์ให้เจ้าที่นะครับ
ลำมะนาว เติมน้ำลาย30ปรารถนาอะไร
นะครับเป็นบรรยากาศที่วัดสว่างอารมณ์นะผู้ชมนะที่วัดสว่างอารมณ์หลวงพ่อแป๊ะแถวนครชัยศรีที่ท่านลงนะแล้วก็เจิมแล้วก็พุทธาภิเษกวัตถุมงคลต่างๆที่ลูกศิษย์เนี่ยหลายคนหลายท่านรู้จักในนามเกจิรุ่มนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะผู้ชม
เช็คอินแล้วนะนี่เช็คอินเช็คอิน เช็คอินรับของดี
วันนี้มีโอกาสได้มาไลฟ์อีกทีหนึ่งนะผู้ชมนะ
นะ อย่างที่บอกไว้เช็คอินแล้วก็รับของดี
ถ้าว่างผมจะเข้ามานะถ้าหลวงพ่อ
ขอบคุณมากมากมากนี่เช็คอินเป็นสะพานบุญ
เรียกหรืออะไรก็ตามนอกจากไม่มีเวลาจริงๆต้องขอโทษที
นะโดยการร่วมกันแชร์
นะแต่คงจะไม่ได้ชมแต่ว่าท่านผู้ชมถ้ามาแล้วก็จะได้ชมไปพร้อมกันนะในเรื่องของความขลัง
นะถือว่าเป็นสะพานบุญ โยมมีเพื่อนสมาชิกหลักร้อยหลักพันหลักหมื่น
ความปัง
เยอะ
นี่เราร่วมไปแชร์ไปก็ถือว่าเป็นสะพานบุญ
ของหลวงพ่อเนี่ยนะผู้ชม มากหลาย
เปิดตามองเห็น
นะ
คือน้ำลาย30ทำอะไรทำอะไรช่างให้รวยช่าง
เชิญครับ มีแขกตึงครับ บอกชื่อหลวงพ่อนะครับ
อารมณ์แรง ที่ไฟเยอะ
บอยไม่ได้ ตัวน้ำลายสามอึกทำอะไรทำอะไรช่างไม่เลย
ก็เชิญนะครับตามลำดับแล้วนะ
ตัวน้ำลายสามอึกทำอะไรทำอะไรช่างไม่เลยช่างไม่เลย ด้านหลัง
เข้าใจครับเข้าจบเข้าใจครับเข้าจบเข้าใจนะ
ก็จะเป็นลำดับลำดับไปนะ ทางที่ช้าหน่อยขออภัยนะครับ เวลามันเนิ่นนานไปเนิ่นนานไปต้องขออภัยหลวงพ่อองค์เดียว เราทุกคนทุกท่านก็ตั้งใจมาตั้งใจ อยากให้หลวงพ่อแป๊ะลงยันต์ลงคาถาเปิดฟ้าเปิดดินเปิดเมืองบาดาล
มาจะบอกพลอยเหรอ อ๋อ
เปิดเส้นวาสนา เปิดดวงมหาเศรษฐี แก้ได้กันได้เสริมได้
ดูน้ำลายสามอึกทำอะไรทำอะไรช่างไม่รู้
ลงยันหลังมือ ลงยันหลังมือเสร็จเจิมหน้าผาก เจิมหน้าผากเสร็จพอจะเจิมกระเป๋าก็หยิบกระเป๋าออกมา จะเจิมโทรศัพท์ก็หยิบโทรศัพท์ออกมาหลวงพ่อแป๊ะก็จะเจิมให้ บางคนบางท่านขายที่ขายบ้านขายรถก็ถ่ายสำเนาถ่ายสำเนา นะพ่อแป๊ะก็ลงให้เจิมให้ นะครับ นะเดี๋ยวเขาได้ประสบความสำเร็จประสบความสำเร็จ นะก็อย่างที่เขา เล่นไลฟ์สด ปีหนึ่งก็ครั้งเดียว อันนี้ก็บอกญาติโยมไว้ก่อน ปีหนึ่งก็ครั้งเดียวเกี่ยวกับเรื่องการส่งน้ำในช่วงสงกรานต์ นะผ่านไปแล้วปีใหม่ ฝรั่งปีใหม่สากลปีใหม่จีน แต่หลวงพ่อแป๊ะก็ปีใหม่ไทยสงกรานต์ส่งน้ำ ก็จะเป็นช่วงท้ายๆสงกรานต์เดี๋ยวฟังประกาศอีกครั้งหนึ่ง นะถ้าเป็นศิษย์หลวงพ่อแป๊ะยุคเก่าเลยก็จะ รู้กันดี ปีหนึ่งปีหนึ่งหลวงพ่อแป๊ะส่งน้ำครั้งเดียว ในช่วงสงกรานต์ปกติทุกวันนี้ท่านไม่ได้ส่งน้ำ
คุณน้ำลาย 30
หรือพูดกันง่ายๆท่านไม่ได้อาบน้ำนะ ก็จะอาบคือจะส่งน้ำก็ปีละหนึ่งครั้งหนึ่งครั้ง
เออ อ๋อขายเลย ขายพวงมาลัยวันพระนะ
แต่ภาษาพระก็ส่งน้ำ
แล้ววันอื่นไม่ขายก็ขายวันพระเหรอ
ภาษา เราชาวบ้านก็อาบน้ำ
โอ้ย
นะก็ปีหนึ่ง ก็จะให้ลูกศิษย์ลูกหามาส่งน้ำเนี่ยก็ช่วงท้ายสงกรานต์ เดี๋ยววันเวลาก็ติดตามข่าวสารได้
ว้าวความสูงอะผู้เอี่ยมอะ
ก็วันนั้นก็จะมีการส่งน้ำ
เขาเจ็ดคนก็
พระเสร็จก็เป็นการเดินสะพานบุญ
ทำอะไรอยู่
นะเดินสะพานบุญแล้วก็จะมีพิธีสวดพานยักษ์ก็อยู่ในวันเดียว จบทุกอย่างเลย
น้ำลาย30
นะอันนี้ก็อยู่ในช่วงท้ายสงกรานต์ ก็ติดตามข่าวสารได้ พิธีกรรมต่างๆงานของวัดเนี่ยจริงๆแล้วก็จะมีการประกาศอีกครั้งหนึ่ง นะแล้วกำหนดการลงยันต์ก็จะมีประกาศ โยมก็ติดตามข่าวสารได้